โอ้ย โดนแล้วครับโดนแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ย ไม่ยอมขึ้นเลย โอ้ย มาแล้วครับ โอ้ โอ้ย โดนแล้วครับท่านผู้ชม ตัวนี้น่าจะเป็นปากกา เขามีงาน meeting หว่านแหกันหรือไงครับเนี่ย
Wow.
นี่ครับ ใหญ่จริงๆ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมก็วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ วันนี้เรามาอยู่ที่หมาย แม่น้ำมูลนะครับ วันนี้เราจะมาตกชิงหลิวกันเหมือนเดิมนะครับ จากเมื่อคลิป2คลิปที่แล้ว ถ้านะท่านใดที่ได้ดูก็จะรู้นะครับว่า หมายนี้ผมเจอ ปลาใหญ่นะครับ ก็แต่ว่าเอาตัวขึ้นมาไม่ได้นะครับ ขาด กระจุยกระจายเลยปลาลากเข้าหินขาดหมดนะครับ ก็ วันนี้ก็มาแก้มือครับ เผื่อ จะได้ตัวนะครับผมก็ หลังจากที่คลิปที่แล้ว เราได้ปลาพรมนะครับไซส์โล ก็ตัวนั้นเป็นปลาพรมที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยได้มาแล้วนะครับ ก็ใหญ่อยู่นะฮะตัวโลกว่าเลย นะครับผม สภาพอากาศวันนี้ก็ลมแรงนะครับ ลมแรงมากๆเลยนะ แล้วก็คลื่นน้ำครับเป็นอุปสรรคอย่างมาก นะครับต่อการตกชิงหลิวของเราครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็มาลองติดตามกันดูครับว่าวันนี้ผม จะเอาตัวขึ้นมาให้น้าๆได้ชมกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวยังไงก็มาลองติดตามกันดูครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็ไปชมคลิปกันเลยครับ ก็วันนี้ก็จะเป็น จะเล่นคัน 3.6 เหมือนเดิมนะครับ ตกเป็นแบบไม้ตายนะครับ2ตะขอ ก็สายเมน 12 ปอนด์นะครับ สายหน้า10 ปอนด์นะครับ เหยื่อที่ใช้ก็ เป็นเหยื่อสูตรเดียวกัน จากเมื่อ2คลิปที่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีวางจำหน่ายในท้องตลาดครับเพราะว่าไม่ได้ทำขายทำใช้เอง โอเคครับเดี๋ยวยังไงมาลองติดตามกันดูคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าปลากินเบาวันนี้ผมว่าหมดสิทธิ์นะครับ ตอนนี้อาการทุ่นมัน โดนคลื่นน้ำแล้วมัน โยกซ้ายขวานะครับแล้วก็มันขึ้นขึ้นลงลง ดูยากมาก โอ้ย โดนแล้วครับโดนแล้วครับท่านผู้ชม ใสสวยอยู่ครับ โอ้ย โอ้ย ไม่ยอมขึ้นเลย โอ้ย ปลาอะไรวะเนี่ย โอ้ยปากกาครับปากกา โอ้ย โอ้ย ปากกา โอ้ย ปากกา เอ้ยโอ้ย โอ้ย มาแล้วครับตัวแรก โอ้ย ปากกาดำครับ มุมกล้องจะเห็นหรือเปล่าโน่นนี่ ใช่ละ โอ้ย สวิงก็ยาวๆไหม แรงดีมากครับท่านผู้ชม นี่ครับ มาแล้วครับปลาตัวแรก นี่ครับเป็นปลาอีกาดำนะฮะ แรงดีอยู่นะครับตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวเก็บเข้ากระชังก่อน เดี๋ยวมันสิรุด เข้าปากล่างครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมโอ้ย ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ ลงกระชัง เรียบร้อยครับ แต้มแรกมาแล้วครับ โอ้ย โอ้ย วัดผิดจังหวะไปหน่อยครับท่านผู้ชม มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ปลาเริ่มเข้าแล้วครับ หลังจากที่เรานั่งเงียบ เกือบ2 ชั่วโมงนะครับ เหยื่อเราก็เริ่มทำงานนะครับผม ตอนนี้เอามุมกล้องมุมนี้ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม คือว่าเบ็ดมันใกล้จะหมดนะครับ power bank ก็ชาร์จไม่ค่อยเข้านะ โอ้โห ครับตัวที่สอง เป็นปลากระแห่นะครับ ไซส์ดีนะครับปลากระแห่ไซส์นี้ เริ่มมีสัญญาณที่ดีนะครับ ประเดิมตัวแรกปลายกาดำไซส์สวยนะครับ มันต้องมาครับตัวนั้น ตัวที่เราตามหา ลมแรงชิบหาย มาแล้วครับ โอ้ ตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยครับ ไซส์เท่าคลิปที่แล้วเลยตัวนี้ นี่ครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ไซส์นี้ครับผม งัดหงายเลย เจอ N 12 ปอนด์เข้าไปครับ วันนี้งัดอย่างเดียวครับผม ยอดครับ โอ้ย โดนแล้วครับท่านผู้ชม ตัวนี้น่าจะเป็นปากกา เอาหลุด เอาหลุด โอ้ย โอ้ย โอ้หลุดไปแล้วครับ แม่ง มัวแต่สนใจเปิดกล้องหามือ เบ็ดก็ใกล้จะหมด โอ้ย เขามีงาน meeting หว่านแหกันหรือไงครับเนี่ย โอ้ย
2 hours later.
เงียบเลยครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 3กว่าจะ4 โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวนั่งตกอีกสักพักหนึ่งผมก็จะกลับนะครับ จะเก็บของกลับแล้วนะครับ ตั้งแต่ทำปลาอีกาดำหลุดไปตัวหนึ่งนะครับ เงียบกิ๊บเลย แทบจะไม่มีอาการเลยนะครับ เบ็ดก็ใกล้จะหมดนะครับ เบ็ดเรา power bank เราก็เอามาอยู่นะครับ แต่ว่ามันชาร์จไม่เข้า ไม่รู้มันเป็นไรครับ ตอนนี้เหลือ 10% นะครับ ไม่รู้จะมีเบ็ดพอเอาไว้ปิดคลิปหรือเปล่านะครับผม ได้เพิ่มมาอีกตัวแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับปลาพรมครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้เพิ่มมาอีกตัวนะครับ แต่ก็คงต้องเก็บของกลับบ้านนะครับผม นะครับ เพราะว่า เนี่ยครับ เขามาปล่อยเขาสูบน้ำมาปล่อยตรง ที่เราตกพอดีนะครับ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วนะครับ ก็อย่างที่ได้เห็นไปนะครับ เขาปล่อยน้ำลงมาตรงที่เราตกอยู่พอดีนะครับ น้ำค่อนข้างจะเหม็นนะครับ แล้วก็มีสีดำนะครับ ปลาก็ไม่น่าจะเข้าแล้วครับ ตกต่อไปก็ ไม่น่าจะได้ปลานะครับ แต่ยังไงวันนี้เราก็มีผลงานให้น้าๆชมไซส์สวยๆอยู่2ตัวนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาดูผลงานวันนี้ว่าจะได้ปลากันกี่ตัวนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูปลาตัวแรกกันเลยนะครับ นี่ครับปลาตัวแรกของเรา คือปลากาดำนะครับ แรงดีมากครับไซส์นี้ ไซส์สวยเลยนะครับ นี่ฮะ ปลากาดำแม่น้ำมูล ยอดครับตัวนี้ก็ จะปล่อยไปนะครับไม่เอากลับนะฮะ ปลาที่บ้านมีกินเยอะแล้วครับผม นี่ครับ ก็เป็นปลาของไทยนะครับค่อนข้างจะหายากอยู่ หาตกกันได้ยากนะครับ เดี๋ยวยังไงตัวนี้ก็ปล่อยไปดีกว่านะครับ มาดูปลาตัวที่สองของเรานะครับ นี่ เป็นปลาพรมนะครับ ไซส์นี้ก็ น่าจะไม่ถึงโลนะครับตัวที่แล้วคลิปที่แล้วใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ตัวนี้ก็ไซส์ดีอยู่นะครับปลาพรมตัวนี้ ยอดครับ ก็ที่เหลือก็จะเป็นปลาพรมไซส์2-3 ขีดนะครับไม่ค่อยตัวใหญ่เท่าไหร่ก็ผลงานก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็คลิปหน้า เราจะไปตกปลากันที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ โอเคครับผมโอ้ย ไปแล้ว แรงดีจัง โอ้ย